กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีเบิดคุคนสบายดีเบิดคุหม่องคุบ่อนเนาะ พอๆกับส่องป้าวาคือเก่าพี่น้องเอ้ยมื้อนี่ป้าวาสิหลกก้า หลกผู้เดียวพี่น้องเอ้ย น้องหำแหล่เพิ่นก็ยังไปซอยเจ๊ไส้แดก ส่วนแม่ใหญ่เหมือนก็พาน้องสลายไปหาหมอ น้องสลายเมื่อยแห้ง แต่ก็จักสิอันได้ใส่สโลมหรือสิได้หยังบัดเพิ่นมาจังถามเพิ่นเนาะ ว่าได้ใส่หรือบ่ได้ใส่พี่น้อง เพิ่นเคยใหม่แล้วก็เมื่อเฮ็ดงานเรายังบ่ทันได้แล้วอยู่ เพราะว่าหลกก้าถาผู้เดียวพี่น้องเอ้ยมื้อนี้นะ หลกผู้เดียวนี่แหละ ก้าก็หลกง่ายอยู่พี่น้องเอ้ย ก็หลกได้สิบกว่ามัดเลยแหละพี่น้องจนแดดเลย สบายดีตอนสวยๆเด้อพี่น้องเด้อ หลกก้าผู้เดียว อยู่ผู้เดียวให้สิ้นเหรอ <laughs> หลกก้าผู้เดียวยังมีอารมณ์อยู่เลยพี่น้องเอ้ย จักน้อยแม่ใหญ่เหมือนกับมาโลกแหละเรามาแต่หาหมอกับน้องสลายพุ่นน่ะ หลกผู้เดียวมันก็บ่ม่วนคือหลกหลายคนแล้วเนาะพี่น้อง ก้าน่ะหลกม่วนอยู่หากคนมันบ่ม่วนและของคนผู้เดียว ก็ ตอกแม่ใหญ่เหมือนก็ยาวยาว ถ้ามาสวยนะได้ก็ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าป้าวาอยู่ ป้าวาอยู่ผู้เดียว หลกก้าผู้เดียว แต่เช้านี่ผัด ออกมาแต่เช้าๆเลยบ่ได้ถ่าย ให้พี่น้องเบิ่ง ก้าน่ะงามค่ะพี่น้องเอ้ย นี่ได้มัดหนึ่งแล้วค่ะ มัดกะปะว่าสิมัดน้อยๆปะว่าบ่มักกะมัดใหญ่ เป็นอีสร้าง น้ำมันเบิดบ่ นี่พี่น้องให้เบิ่งกล้องหลัง กะปะว่างามบ่ งามขนาดพี่น้องเลยค่ะ ลกกะง่ายค่ะแม่นมันมีน้ำแห้งกะข้างง่าย อันนี้เปียก เขาเจ้าก็ดำไห้ดำหน้าผู้ลวงหลาย จักสิได้น้ำหัวใจแล้วพี่น้องเอ้ย เขาเจ้าผู้ดำอยู่ใกล้ๆเขาเจ้าก็ดูดเอา ตามเบิดน้ำแล้วก็ยาแล้วคันพ้นบ่ตกขาพ้นไม้พุ่นแล้วเนาะ เฮ็ดหยังนะผู้วิน ได้โตซอยมาลกกะพี่น้อง จักสิได้จักอันกำแหละผู้วิน สบายดีป่ะลุง
เดี๋ยวเพื่อ ลกก่อน
ลกก่อนบ่เอาลกสนะลกให้มันเต็มกำมาสบายดีป่ะลุงเด้อ
อืม
ลกกับผู้วินสองคนเนาะซุมเพิ่นบ่ทันได้มา
เอาพวกบัวว่าดอก
เพิ่น ซุมเพิ่นทันได้มาตั้งแต่หาหมอไหม
มาเลยนะ
มาแล้ว
อ่าเดี๋ยวเพื่อนนะ
เออแม่บ่เห็นเฮ้ย
ตอนเจ้าเมื่อเจ้าบ่เห็นเขาจะ
อย่ามาเตะใส่แม่ได้
บ่ทันกลับ
ไปสบายดีก่อนได้ไหม เขามือเอาตังค์ให้แม่ไปแม่นั่ง แม่กูกูลูกบ่ได้มันเจ็บแอวไว้ สบายดีปะลุงแหละเขามือเอาตังค์ให้แม่เด้อ เห็นบ่ในหม่องสักผานะ
อืม อืม
บ่ให้กินน้ำปั่นได้
ไม่ เอาไปก่อน
กล้างามแท้ๆพี่น้องเอ้ย โอ้ย บัวเบิดกะ ผู้วินเตะกะบัวเบิดพี่น้องเอ้ยพอพ่อจะเตะมามาแม่เตะเองมา มา เฮ้ยเฮ้ย เขาเมื่อเอาตังค์ให้แม่พูดไว้สบายดีป่ะลุงแหละเขาเมื่อเอาตังค์
เฮาฮู้แล้วว่าเจ้าสิซื้อถุงมือมาให้หยังซื้อถุงมือ เอากะตีมือ เฮาก็อยากได้คือกัน
เอา บอกว่าให้สบายดีป่ะลุงจังเขาเมื่อบ้าน สบายดี
สบายดีพี่น้องสบายดีป่ะลุง
บ่เห็นจ่อย ฮะเอาไหม
ฮะ สบายดีแล้ว
โลกากับผู้วินพี่น้องเอ้ยเถียงกันปอกแปกปอกแปกอยู่นั่น ไปไปเขามาเอาตังค์ให้แม่
เฮ้ยเฮาสิโล
เขามาเอาตังค์ให้แม่ซะก่อนจังออกมาโลก
โอ้ย
สต็อกกล้องให้แม่หน่อยลูก
ฮะ
สต็อกกล้องไว้ให้แม่นะ
จึง
ได้ห้ามัดเลยพี่น้อง เพราะว่าลงมาข้าวเดียวได้ห้ามัด แม่ยายเมิน หากะมาแต่พาน้องสลายไปหาหมอพี่น้อง
สบายดีพี่น้องลกมาลกกะเนี่ย พาลานไปหาหมอมาแบบมาลกกะ ได้จักหมัดเลย
น้องสลายเป็นอะไร
อันตรายข้อขึ้นข้ออภิดานขึ้น
น่ะ ข้อบิดานขึ้นนี่แหละพี่น้องเอ้ยสลายนะ
ขายยามได้มีแต่ของอนุญาต
จะเอื่อยไผเนาะ ลกลกลกกะกับแม่ใหญ่เหมือนบาดนี้พี่น้องเอ้ยบ่ได้ลกผู้เดียวเลย
กะตัวนี้บ่เอา กะตัวนี้เขาบ่เอา
ยัง
กะตัวนี้เขาบ่เอา
เอา
คุณน่าเขาไปลบเอาให้สิ
เอาไปลกมันมาเห็นยัง
ให้นาหน้าให้โตบริวารนั่น
ลกมาเห็นยัง เนาะ
แดดแหละพี่น้องเอ้ยช่วยล่ะ
ลกมาดำ นี่ดำ
บ้านซ้ายสิพาดำกะบ่มีหากนะบ่
อย่าเล่นนั่นนะเฮ้ย
มานั่งไม่สั่ง ตอนห้องบทันได้นั่ง
เมื่อนี้น้องสลายให้พักผ่อนอยู่เฮือนพี่น้องเอ้ย แต่ว่ามาโลกกับแม่ใหญ่เหมือนสองคน
เจ้าคือบ่ดำ
ได้เศร้าหมัดเอาไปแส่นะแม่ ได้อีกแล้วสิบหมัดพี่น้อง ข้าวเดียวได้เทือละสิบเทือละสิบแปลว่าสิเอาไปแส่อีกแล้วพี่น้องเอ้ย สบายดีอีกรอบอีกเทื่อพี่น้อง โลกาก็ไม่ใหญ่เหมือนสองคนกับคุณแม่สองคนค่ะ ก้างามหลาย ที่มาสวยๆเป็นหยังดอกพี่น้องเขาเจ้าเปิดเพลงในหน้าใกล้ๆเองเด้ เพราะว่าเลยบ่กล้าถ่ายพี่น้องเอ้ย เขาเจ้าดับเพราะว่าจึงได้ถ่าย ให้พี่น้องเบิ่งกะเพราะว่างามสำหรับพี่น้อง ตัวที่มันโฮมโฮมนะเฮาก็ลกไปให้งัว ลกกับคุณแม่สองคนก็ได้หลายเติบเลยได้พี่น้อง ได้จักหมัดบ่แม่ได้หกสิบบ่แม่
ยิบ
อืม กะผลึกพะโลบ่งามพี่น้องเอ้ย
อืม
หน้าใกล้ๆกันเขาเจ้าก็ดำหน้าอีกกระทึก บายดีตอนแดดๆเด้อพี่น้องเด้อ รบกับคุณแม่สองคนเพราะว่าน้องสลายก็นอนอยู่เฮิน เมื่อยแห้งน้องสลายเมื่อยแห้ง ปูเวน จะพาน้องโดดหลายสองตัวน้อยพี่น้องโดดน้ำตุ้มเตี่ยมตุ้มเตี่ยมอยู่ภูวินกับอัน เฮียเบิ้ล ให้กระไดกะหกสิบหมัดพี่น้องเลย ตามภาษาปะว่าแหละเมื่อยปะว่าก็นั่ง มันเมื่อยเฮ็ดจังได้จ้ะ
สบายดีพี่น้อง นกกากับปะว่าสองคน
เบิ่งมันยังเหมือนมัดกะ
เพิ่นทำลายกับบ่สำบายพี่น้องไปหาหมอมาแล้วก็นอน ทำแหล่น่ะไปดำหน้าซอยเจ้สายแดกมื้อนี้ มื้อมื้ออื่นเพิ่นก็แล้วมาแล้วมื้อนี้แหละ
เบิ่งมันยังเหมือนมัดกะ กะกะ ก้องกะสั่นๆล้นๆโอ้ อยู่ไร่อยู่นาคือเก่าสองคนโลกะพี่น้อง
กะลกง่ายพี่น้องเอ้ยอัน มีเหมือนจนบ่ได้ปลดหดเกิบลกกะ คือเกิบลกเลย
บ่ทันได้ฮอดอันจักโมงวะนี่ บ่ทันได้ฮอดเพลซ้ำแต่กะหกสิบมัดแล้วพี่น้องทั้งที่ลงสวยๆเลยนะ นี่เหมือนกับเผื่อพาน้องสลายมาแต่หาหมอก็จังได้ลงมา ได้หกสิบ ถ้าอันนั้นเลยพี่น้องเอ้ยถ้ารอรุ่นคลิปหน้าว่าปะว่าก็ไม่ใหญ่เหมือนสิได้จักร้อยมื้อนี้สิได้จักมัด <laughs> สิลกเบิดมื้อพุ่นแหละมื้อนี้นะ แต่ว่าคลิปนี้ฮะก็ได้หกสิบพี่น้องเอ้ยบ่มีหยังหลายคลิปนี้ให้เบิ่งโลกะรัวๆ
ได้ลกง่ายอยู่บ่ ง่าย
คันแม่นมันบ่โฮมแฮงคักไปเอ้ย
เปิดน้ำใส่ มันแห้งหลายของข่อยมันสูงเด้ แต่ขาดดึงบ่ขึ้น นี่แต่ขาดแต่เปิดน้ำใส่มันปล่อย
กะก็งามพะโลพะโลพี่น้อง
ผักก้อนยาวบาดหากยาวมาหายาว
คลิปนี้ก็มาฮอดนี่ป้าวากะสิได้ขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ
เราก็ยัง
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ป้าวาหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ
สบายดี
สบายดีอยู่ดีมีแห้งเบิดคู่คู่คนเด้อ
พี่น้อง